สวีดัสสวัสดีจ้า ติดหนัวครัวอีสานมาอีกแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ติดหนัวมานำเสนอเมนูแซ่บๆ นัวๆ สู่พี่สู่น้องเบิ่งคือเก่าค่ะ พร้อมกับเอาเคล็ดลับวิธีอาหารการกินทางบ้านเปิงบ้านติดหนัวมาฝากพี่ฝากน้อง ต้อนพี่ต้อนน้องคือเก่าเหมือนเดิมจ้าพี่น้องค่ะ สวีดัสสวัสดีพี่น้องผู้น่าฮักสู่ผู้สู่คนเด้อ พี่น้องด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาเด้อค่ะ มื้อนี้ติดหนัวสิพามาเฮ็ดหมกหน่อไม้ใส่หมูแซ่บๆ ค่ะพี่น้องค่ะ ใส่กะทิพร้อมเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้ติดหนัวสิลองใส่น้ำกะทิ รอติดตามรับชมไปพร้อมๆ กันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ครั้งแรกของติดหนัวสิเฮ็ดหมกหน่อไม้ใส่น้ำกะทิค่ะพี่น้องค่ะ หมูสามชั้นนัวๆ แซ่บๆ เครื่องวัตถุดิบบ่มีอิหยังมากมายค่ะพี่น้อง บ่มีอิหยังหลาย มีข้าวเบือ น้ำใบยะนางค่ะ คั้นเองค่ะ ส่วนเครื่องตำก็คือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ ตะไคร้ซอย หอมแดง แล้วก็บักพริกค่ะ ตำเรียบร้อยแล้ว ให้มันเป็นโคโลเคเลประมาณนี้แล้วก็ใส่น้ำใบยะนางค่ะพี่น้อง ใส่เล็กน้อย แล้วก็ตามด้วยกะทินะคะพี่น้องค่ะ เทบึ้มลงไป แล้วก็ใส่ข้าวเบือที่เราตำนั่นแหละค่ะ เท มื้อนี้สิคนซาวใส่กันในครกเด้อ คนโคเละโคเละโคเละให้มันเข้ากัน ให้มันข้าวเบือละลายจักหน่อยค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นก็ใส่หน่อไม้ หน่อไม้นี่เผาแล้วก็เคี่ยน อีแม่โซนเฒ่าเป็นคนเฮ็ดให้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เทบึ้มลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยหมูสามชั้นเฮาก็ซอย ใส่หลายแซ่บหลาย บ่ใส่ก็บ่แซ่บเลยค่ะพี่น้อง หมูสามชั้นนี่ก็ได้ เกลือนิดหน่อย แล้วก็ตามด้วยปลาร้าค่ะพี่น้อง ผู้ใดบ่มักใส่หมูสามชั้นก็บ่ต้องใส่ก็ได้เด้อ ผงนัว แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาค่ะ ปิดท้ายด้วยผักอีตู่แล้วก็ต้นหอมนะคะ โรยด้วยบักพริกค่ะพี่น้อง โรยหน้าไปจักหน่อย พริกป่อยนะคะพี่น้องค่ะ คนซาวโคเละโคเละโคเละ เป็นจั่งใดเนาะ เข้าท่าบ่ค่ะพี่น้องค่ะ หมกหน่อไม้ของติดหนัวมื้อนี้ ครั้งแรกเด้อค่ะมื้อนี้ค่ะ คนซาวใส่ครกเข้าไปโลด เฮ็ดให้มันง่ายๆ ค่ะพี่น้อง คนซาวให้มันเข้ากันดีๆ ให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อค่ะ แล้วเฮาค่อยไปห่อใส่ใบตองเนาะพี่น้องจ๋า มื้อนี้ติดหนัวสิห่อหมกใส่ใบตองเด้อ มันสิได้หอม มันสิได้แซ่บ มันสิได้นัวตื่มกัน พี่น้องท่านใดผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ลองเฮ็ดไปพร้อมๆ กันก็ได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ปรับแต่งนิดๆ หน่อยๆ ก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง มักไผมักมันเนาะ ชอบอันใดก็ใส่อันนั้น หลังจากนั้นเฮาก็มัดใบตองค่ะพี่น้อง เพราะว่าเวลาที่เฮาเอาไปห่อหมกมันค่อยสิบ่แตกค่ะพี่น้องค่ะ คันเฮาบ่ลน คันเฮาบ่ตากแดด คันเฮาบ่นึ่งค่ะพี่น้อง ใบตองมันสิแตกง่ายเนาะพี่น้องค่ะ น้ำนัว น้ำแซ่บ น้ำอร่อยมันสิเหี่ยออกเบิดเลยค่ะพี่น้อง เอามาลน เอามาค้างไฟดีๆ พุ้นล่ะค่ะ ให้มันเป็นสีแบบนี้ล่ะ จากสีเข้มๆ ให้มันเป็นสีอ่อนๆ แบบนี้ล่ะค่ะพี่น้อง มันสิมีความมันของใบตองเนาะ มันสิเหี่ยวจักหน่อย เวลาที่เฮาไปห่อมันก็สิห่อง่ายเนาะ ได้ที่แล้วเฮาก็ซีกออกพอประมาณค่ะ กะไผกะมัน ผู้ใดมักห่อใหญ่ก็ใบตองสีใหญ่ๆ ก็ซีกลงไปค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดมักห่อน้อย คุยจักคำสองคำก็เบิด ก็เฮ็ดพออุจุอิจิจั่งซี้ก็ได้ ตักใส่พอประมาณเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ย มื้อนี้ครั้งแรกของติดหนัวสิมาเฮ็ดหมกหน่อไม้ใส่หมู แล้วก็ใส่กะทิพร้อมพี่น้องจ๋า พร้อมเสิร์ฟแล้วเด้อพี่น้องจ๋า พี่น้องพร้อมซิมให้ติดหนัวได้บ่ค่ะ มาเด้อจ้า มากินข้าวกินน้ำนำกันกับติดหนัวครัวอีสาน มื้อนี้หมกหน่อไม้หอมๆ ใส่กะทิ ใส่ตอนหมูตอนใหญ่ๆ ค่ะพี่น้องค่ะ ข้าวเหนียวตุ้ยเข้าไปค่ะพี่น้อง มาจ้า